สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะนี่สาวอังคารกะได้มาขึ้นภูค่ะค่ะขึ้นภูหาเห็ดค่ะ ตามล่าหาเห็ดคือเก่าหั่นล่ะค่ะก็บ่รู้ว่าจะมีเห็ดให้สาวอังคารเก็บบ่เนาะจ้ะค่ะก็ไปลุ้นไปติดตามกับสาวอังคารเลยค่ะ ว่าจะได้เก็บเห็ดบ่มื้อนี้จะมีเห็ดหยังให้เก็บแน่ค่ะ ไปค่ะ ไปติดตามกันเลยจ้าสาวอังคารก็มาพ้อเห็ดเพาะค่ะก็สิได้เก็บเห็ดเพาะเลยนะเนาะจ้ะจักเฒ่าจักหนุ่มค่ะ เก็บไปก่อนค่ะมื้อนี้ว่าเห็ดยังบ่ทันได้ออกค่ะเห็ดบ่ย่างมาบ่ทันเห็นเห็ดอย่างอื่นเลยค่ะบักใหญ่แล้วค่ะสองเม็ดค่ะนี่ปาดมันก็นำเฒ่าบ่บ่มีเห็ดค่ะพ่อแม่พี่น้องสองอันที่ได้ออกจากป่านี่ค่ะก็สิลองไปป่าอื่นอีกลองเบิ่งค่ะก็บ่รู้ว่าจะมีอีกบ่เนาะป่าอื่นก็ได้ค่ะค่ะไปค่ะ ไปลุ้นกับสาวอังคารอีกค่ะ ว่าจะมีเห็ดให้สาวอังคารเก็บบ่ค่ะโอ้ยย่างจนเมื่อยค่ะ ไปค่ะไปป่าอื่นค่ะ เดินทางใหม่ค่ะ เดินทางไปหม้องอื่นลองเบิ่งนี่ค่ะโอ้ยสาวอังคารลงมาจากภูค่ะ นี่ค่ะ ดอกบักง่ายค่ะเห็ดไข่ค่ะอุ้ยค่ะอุ้ยค่ะดอกเดียวค่ะ เบิดภูค่ะ <laughs> ไปค่ะสาวอังคารจะไปภูในอื่นละค่ะ ไปค่ะ เดินทางไหมต่อกับสาวอังคารค่ะสาวอังคารได้มาหอดภูหน่วยที่สองแล้วค่ะก็บ่รู้ว่าจะมีเห็ดบ่เนาะค่ะ ไปค่ะย่างไปขึ้นภูน้ำสาวอังคารต่อค่ะ ไปเบิ่งเนาะว่าจะมีเห็ดบ่ค่ะไปเลยจ้ามื้อนี้มาเก็บเห็ดกะบ่ได้เห็ดกะสาวอังคารก็ได้ได้ถอนเอาอีหลอกกับพ่อแม่พี่น้องอ่ะมาลองย่างปลาหลินซื้อแล้วเนาะมื้อเนี่ยค่ะก็ย่างเลาะเมืองปลาค่ะมื้อนี้ก็บ่มีเห็ดในสาวอังคารเก็บให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแล้วจ้ะเห็ดบ่ทันออกค่ะค่ะก็เบิ่งปลาเบิ่งภูไปแล้วกันเนาะ <laughs> ย่างเมื่อยแล้วค่ะมื้อนี้หากบ่มีเห็ดค่ะ มาจอบเบิ่งปลาซื่อๆค่ะ ไปค่ะ เดินทางกลับบ้านกันจ้ะ